ครับ เอฟ ซี มาจากไหนไม่รู้ครับแต่ได้ยินเสียงคุยเจ้าแจ้วคุณผู้ชายคุยเก่งแต่คุณผู้หญิงไม่คุยแต่ให้ออกหน้าขอบคุณมากครับโดนอะไรมามาได้เลยครับคุณโดนอะไรมาครับ มามีอะไรมาได้เลยผมยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ เอฟ ซี เอาอะไรมาขายครับ ทองรูปพรรณครับเอาทองรูปพรรณมาขายนะครับโอเคครับ ทองรูปพรรณเจอแจ็คพอตซะแล้ววันนี้ไม่คิดว่าจะเจอรูปพรรณครับเรายังไม่เห็นสินค้าเราขอทำก่อนนะครับว่าไงคุณคุยแซกมาได้เลยโดนอะไรมาโดนอะไรมา
ซื้อเขาเขารับซื้อแล้วเขาให้ไม่ตรงครับ
ให้ไม่ตรงที่เขาให้ราคา
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับสำหรับรูปพรรณแบบนี้หลอมขายกับขายเป็นเส้นแบบไหนได้ราคาดีกว่ากันนะครับเราทำให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าคุณโดนกดราคามากกว่าที่ผมจะให้ก็สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักและหลอมพร้อมครับยังไงก็เกินที่คุณบอกอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูทีเดียวเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักและหลอมพร้อมกันครับสำหรับทองรูปพรรณอันนี้น่าจะอยู่ประมาณสักห้าบาทอันนี้ประมาณสามบาทเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าใช่หรือไม่ใช่ขอให้เป็นทางเลือกนะครับเราไปดูน้ำหนักและหลอมพร้อมกันเลยครับว่าหนักเท่าไหร่ครับผมคิดว่าประมาณแปดบาทนะครับหนักอยู่ที่แปดบาทครับเมื่อวานเอาไปขายได้ สี่แสนแปดร้อย บาทเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่สำหรับวันนี้ทองลงนะครับเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับสำหรับรูปพรรณชุดนี้เรามาเท้าความกันสักหน่อยครับเมื่อวานไปขายที่เดอะมอลล์บางแคนะครับตอนก่อนจะให้นะครับตอนที่จะคิดเงินให้บอกว่าได้บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย แต่เวลาหลังจากที่ตัดสินใจขายแล้วเฉลี่ยแล้วได้บาทละ ห้าหมื่นสองร้อย ใครขายก็บ้าแล้วเราไปหลอมพร้อมกันครับว่าราคาทองกำลังลงแบบนี้จะได้ถึงบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หรือเปล่านะครับตอนนี้ทองกำลังลงนะครับณเวลาที่ผมกำลังทำคอนเทนต์นี้นะครับแต่เมื่อวานถือว่าราคาทองสูงที่สุดในรอบสองเดือนก็เป็นไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยหลังหลอมแล้วจะขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับถ้าได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้ราคาประมาณบาทละ ห้าหมื่นสองพัน นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูเลยว่าคุณจะได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ปกติการทำทองรูปพรรณนะครับเนื้อทองที่ใช้ทำคือ เก้าสิบหกจุดห้า หลังหลอมแล้วแต่ละขนาดแต่ละน้ำหนักจะมีเปอร์เซ็นต์ระบุไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นห้าสิบตังค์ถ้าใช้ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำหลังหลอมต้องเหลือ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสามจุดห้า นะครับถ้าหนึ่งบาทอย่างน้อยต้องเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นสองบาทอย่างน้อยต้องเหลือ เก้าสิบสี่จุดห้า ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นสามบาทสี่บาทห้าบาทต้องได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับแต่ผมคิดว่ายังไงก็ไม่ถึงสำหรับทองรูปพรรณชุดนี้น่าจะอยู่แค่ เก้า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูเลยว่าจะเป็นไปตามมาตรฐานการทำทองรูปพรรณหรือเปล่านะครับผมจะใช้กฎที่ผมทำส่งร้านมาเป็นสิบปีมาอ้างอิงนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์ที่ผมแจ้งคือเปอร์เซ็นต์ที่ร้านขายส่งเขารับนะครับถ้าต่ำกว่านี้ผมเรียกว่าทองรูปพรรณเส้นนั้นไม่ได้มาตรฐานนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นและไปดูกันเลยว่าหลังหลอมแล้วเปอร์เซ็นต์จะได้เก้าสิบสี่หรือเก้าสิบห้าหรือเปล่า เอฟ ซี จะสมใจหรือว่าผิดหวังกลับบ้านไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ และเขาซื้อจำนวนเยอะๆมันสามารถไปทำกำไรได้นะขนาดผมซื้อน้อยๆอย่างนี้ผมยังไปทำกำไรกับมันได้เลย
ผมติดตามพี่ตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่พี่เอาไปขายร้านวงเวียนใหญ่
ครับ ขอบคุณนะครับเห็นผมไปนั่นคุณยังมานี่ห่างกันแค่ตั้งเยอะ
ได้
ห่างกันเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
อยู่นั้นใกล้นิดเดียวเองนะก็ถึงแล้ว
เขาไม่มีคอนเทนต์เหมือนพี่ไง
อ๋อไม่ได้ไม่มีคอนเทนต์ไม่สนุก
นี่ไงนี่ตามเสียงมาจากอุดรเลยเนี่ย
โอ้จากอุดรเลยเหรอมาด้วยกันใช่ป่ะ
ไม่ผมมาจากที่ไอ้กทมจากขอนแก่น
อ๋อกทมขอบคุณมากครับ ผมว่าเน้นเน้นทำคอนเทนต์ให้คนดูที่เหลือให้เขาตัดสินใจเองผมจะไม่มุ่งไม่มุ่งเป้าให้ลูกค้ามาหา ที่เหลือเขาตัดสินใจกันเองครับ
กรอบทอง กรอบทองผมทำมาหมื่นเจ็ดผมเอากลับไปขายที่ร้าน
ครับ
ให้ผมหกพันผมไม่ขายผมเอาไปขายร้านที่พี่แนะนำตรงเวียนใหญ่อะ
หกพัน ครับ
ได้หมื่นหนึ่งพัน นั่นไงมันต่างกันลิบลับเลยนะ
แปลว่าตั้งใจมาหาผมแล้วเนี่ยร้านนั้นก็ไปมาแล้วอ่ะ <laughs> โอเคครับ
เข้าใจตรงกัน
หลอมเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าหลังหลอมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเลยเก้าสิบสี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับแต่ความจริงแล้วสร้อยระดับสามบาทกับห้าบาทแบบนี้หลังหลอมต้องได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หนึ่งร้อย
เนื้อทองที่ใช้ทำคือ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับการซื้อคืนทองรูปพรรณนะครับเขามีกฎและเกณฑ์ในการหักนะครับตามที่สมาคมเขากำหนดว่าห้ามหักเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีขายคืนร้านเดิมนะครับแต่สำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้ดูจากการที่เขาบอกน่าจะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้ามาขายกับผมหลอมแล้วเหลือ เก้าสิบสี่ ผมหัก สี่เปอร์เซ็นต์ จากราคาทองคำแท่งนะครับวิธีคิดครับง่ายๆครับเอาราคาทองคำแท่งตั้งแล้วลบด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือราคารูปพรรณนะครับแต่ถ้าคุณไปขายคนอื่นก็เอาราคาทองคำแท่งตั้งถ้าลบด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันได้น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าร้านนั้นกดราคาเกินจริงนะครับขนาดผมเป็นแค่ร้านรับซื้อเศษผมยังซื้อได้หักแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ จากราคาทองคำแท่งครับเพราะฉะนั้นร้านทองก็ไม่สมควรหักเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาทองคำแท่งนะครับถ้าร้านไหนหักเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำให้เดินออกให้ไวแล้วครับปัดตูดให้ฝุ่นลงร้านเขาด้วยครับแล้วเราก็ถือทองกลับครับ
อืมใช่ใช่นั่นแหละทองแค่นั้นแหละ
ดูจากสีแล้วนะครับโอกาสที่จะถึง เก้าสิบห้า ถือว่ามีแต่น้อยครับไปลุ้นกันเลยครับสรุปราคาไปพร้อมครับสำหรับทองรูปพรรณชุดนี้หลอมแล้วเหลือ เก้าสิบสี่จุดสามหนึ่ง ถือว่าอ่อนกว่ามาตรฐานการทำทองรูปพรรณที่มีขนาดใหญ่นิดหน่อยนะครับมีเงินผสมอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ มีทองแดงอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักหลังหลอมเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด ได้กรัมละ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ยอดรวมทั้งหมดคือ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทเฉลี่ยแล้วได้บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทถ้าคุณอยากรู้ว่าผมคิดให้คุณตอนไหนแล้วราคาทองณปัจจุบันที่ผมคิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับกระดาษใบนี้ถือว่าสำคัญมากมีเวลาระบุแล้วก็วันระบุนะครับถ้าไปที่ไหนแล้วโดนกดราคาเกินจริงก็สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยครับเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับอยู่ในอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนนะครับเป็นไงคุณถ้ามาเมื่อวานได้เยอะกว่านี้อีกนะวันนี้
มาไม่ทัน
วันนี้ทองลงชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะครับ
มาไม่ทันผมโทรถามแอดมินนะแอดมินบอกไม่ทันผมดูใน Google Map ก็ไม่ทัน
ขอบคุณมากครับร้านทัยมาวินจะหยุดทุกวันหวยออกนะครับ